ร้านทองในจังหวัดตรังเปิดร้านวันแรก หลังหยุดยาวตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ล่าสุดเช้าวันนี้คึกคัก ประชาชนแห่ซื้อทองเป็นจำนวนมาก หลังราคาทองปรับลดลง โลมาหลังหนกในทะเลตรังตายต่อเนื่องเป็นตัวที่ 5 ในรอบ 4 เดือน สาเหตุหลักมาจากติดอวนประมงผิดกฎหมายรายละเอียดเหล่านี้ติดตามได้จากธนาประภัสสรณัฐนนท์สิทธิชัย ในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนาประภัสสรครับและคุณณัฐนนท์สิทธิชัยนะครับในรายการข่าวตรังยามบ่ายครับวันนี้พบกันในวันจันทร์ที่ 22 เมษายน
สวัสดีค่ะ ค่ะ จันทร์
พุทธศักราช 2556 วันนี้เป็นยังไงบ้างครับเรื่องของร้านทองใช่ครับคึกคักไหม
ค่ะ ราคาทองคำใช่ไหมคะเป็นที่ติดตามใช่ค่ะเพราะว่าจังหวัดตรังนะคะก็คือร้านทองส่วนใหญ่นะคะก็คือเหมือนกับว่าหยุดมาตั้งแต่ช่วงสงกรานต์หลายร้านนะคะประกอบกับว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ราคาทองคำลง
สงกรานต์ ใช่
ทีนี้ชาวบ้านก็ต้องการจะไปซื้อใช่ไหมคะวันนี้ก็เป็นวันแรกคุณธนาเชื่อไหมคะคือเขาตั้งแต่ตอนเช้าเลยค่ะ
โอ้โห
ขนาดว่าทองปรับขึ้นมาที่ 19,000 เลยนะคะก็ยังคึกคักไปดูบรรยากาศกันค่ะ ค่ะภายหลังจากที่ราคาทองคำนะคะมีความผันผวนนะคะแล้วก็ได้มีการปรับราคาลดลงเป็นอย่างมากจากราคาทองคำบาทละกว่า 20,000 บาทนะคะลงมาตอนนี้ก็ประมาณ 18,000 บาทจนถึง 19,000 บาทนะคะและก็ยังมีแนวโน้มจะลดลงอีกนะคะซึ่งก็ได้ส่งผลให้ประชาชนสนใจที่จะซื้อหาทองคำมาเก็บไว้ค่ะหากแต่ว่าร้านจำหน่ายทองคำในจังหวัดตรังส่วนใหญ่ยังปิดร้านอยู่นะคะในเฉพาะช่วงวันสงกรานต์ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ร้านทองคำก็ได้เปิดขึ้นนะคะโดยล่าสุดนะคะบรรยากาศร้านจำหน่ายทองในจังหวัดตรังวันนี้นะคะคึกคักค่ะมีประชาชนให้ความสนใจเข้ามาซื้อทองคำเป็นจำนวนมากนะคะหลังจากที่ร้านทองในจังหวัดตรังหยุดไปแล้วก็ขายวันแรกนะคะสำหรับราคาทองคำล่าสุดในวันนี้นะคะก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นมา150
ครับผม
บาทค่ะโดยทองรูปพรรณนะคะขายออกอยู่ที่บาทละ 19,250 บาทค่ะจากเดิมนะคะที่เมื่อวานนี้ราคาอยู่ที่ 19,100 บาทค่ะและก็รับซื้อบาทละ 19,150 บาทส่วนราคาทองคำแท่งนะคะขายออกอยู่ที่บาทละ
ครับผม
19,100 บาทค่ะและก็รับซื้ออยู่ที่ 19,000 บาทค่ะสำหรับราคาทองคำที่ปรับตัวลดลงในช่วงนี้นะคะมาจากกระแสข่าวว่าอาจจะมีการปั่นราคานะคะทำให้นักลงทุนตื่นตระหนกค่ะแล้วก็ได้เทขายทองคำออกมาเป็นจำนวนมากซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นการทุบราคาทองคำให้ปรับตัวลดลงค่ะและก็เชื่อแน่ว่านะคะว่าหากนักลงทุนไม่ตื่นตระหนกต่อกระแสข่าวดังกล่าวในการปั่นราคาต่างๆที่เกิดขึ้นก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับดีดตัวขึ้นมานะคะจากที่เป็นอยู่แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นเสถียรภาพเรื่องของราคาทองคำมากขึ้นนะคะก็วันนี้
ครับ ก็กล่าวคืออย่างนี้อาจจะมีราคาทองคำขึ้นอีกใช่ไหมถ้าคิดว่าอนาคต
มีแนวโน้มคือยังผันผวนอยู่นะคะ
ครับ
มีทั้งกระแสข่าวที่ว่าราคาอาจจะลดลงถึงอาจจะประมาณละ 16,000 บาท หรือว่าอาจจะขึ้นมานะคะ ซึ่งก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะคุณธนาก็แนะนำสำหรับผู้ที่ลงทุนเรื่องของการซื้อทองคำกับเครื่องนะคะ
กักไว้เก็บไว้เพื่อจะเก็งกำไร
ใช่นะคะก็ ใช่ก็ต้องติดตามข่าวอย่าง
ครับผม
แบบยังไงคะให้ ให้ทันต่อเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าข่าวตอนนี้ผันผวนมาก
ครับผม
มาถึงเรื่องของเทคนิคการขับรถขับขี่รถให้ปลอดภัยนะคะ มีหลาย
นี่ครับเทคนิคนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยครับฝนกำลังจะตกเลยที่สถานีเรานะครับเทคนิคแบบมีอย่างไรนะครับไปชมกันครับ
วิธีด้วยกันใช่ ใช่ ไปติดตามได้เลยค่ะ
คุณอาจจะขับรถทุกวันและคิดว่าขับขี่ปลอดภัย แต่คุณลองคิดดูนะครับทุกครั้งที่คุณอยู่หลังพวงมาลัยอวัยวะของร่างกายต้องทำงานหลายๆส่วนพร้อมๆกันแต่ทำหน้าที่ต่างกันไม่ว่าจะเป็นตาต้องมองเส้นทางและสัญญาณไฟต่างๆบนท้องถนนเท้าต้องเหยียบคันเร่งและเหยียบเบรกมือต้องจับพวงมาลัยส่วนหูนั้นก็ต้องฟังดังนั้นวันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆในการใช้รถใช้ถนนมาฝากคุณผู้ชมครับ เทคนิคแรกนั่นคือพักผ่อนให้เพียงพอและขับขี่ด้วยความตื่นตัวตลอดเวลา ตัวผู้ขับขี่นั้นต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับ มีการวางแผนในการขับขี่ทุกครั้งและควรหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางในชั่วโมงเร่งด่วนและหากเป็นไปได้ควรหาเพื่อนร่วมทางไปด้วยทุกครั้งครับ ต่อมาต้องใช้ความระมัดระวังเมื่อต้องแซงรถคันอื่นและเว้นระยะห่างในการขับขี่ ในการขับขี่ทางไกลนั้นคุณควรเว้นระยะห่างรถของคุณกับรถคันข้างหน้าประมาณ10 เมตรหรือเท่ากับ4คันรถยนต์ครับ สุดท้ายเพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้นหากวิสัยทัศน์ในการขับขี่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรือกลางคืนนะครับคุณควรจะขับให้ช้าลงนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับในการขับขี่ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับคุณก็ควรตรวจเช็คสภาพรถทุกครั้งในการขับขี่ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานจากสทท11 จังหวัดตรังครับ ครับก็เทคนิคการขับรถแบบง่ายๆคุณณัฐนนท์นะครับก็
ค่ะ นะคะทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินด้วย
ใช่ครับลองติดตามกันได้เรื่อยๆนะครับเราจะมีเทคนิคง่ายๆมาเสนอตลอดนะครับผมเอาละครับต่อไปเป็นเรื่องของเสื้อผ้าใกล้เปิดเทอมมาแล้วคุณณัฐนนท์นะค่รับยอดการจำหน่ายเสื้อผ้าจะเป็นอย่างไรครับวันนี้ทีมงานเราลงไปแล้วครับไปชมกันครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช นะคะ ค่ะ
ช่วงเช้าวันนี้ครับผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บริเวณตลาดสดเทศบาลนครตรังครับแล้วก็ได้เข้าไปที่ร้านจำหน่ายเสื้อชุดนักเรียนนะครับชุดนักศึกษาที่จะจำหน่ายกันในช่วงเปิดเทอมนะครับก็ปรากฏว่า อย่างนี้ครับคือยอดการจำหน่ายเนี่ยปีนี้ลดลง20%คุณสายชนคุณณัฐนนท์นะครับเนื่องจากยังอันดับแรกคือยังไม่ถึงช่วงเปิดภาคเรียน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีผลกระทบคือโรงเรียนต่างๆนะครับมีการ
ค่ะ
ผลิตยูนิฟอร์มออกมาเองแล้วนะครับทำให้ยอดการสั่งซื้อเนี่ยลดลงนะครับ
ค่ะ ลดลงนะคะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่าครองชีพที่สูงขึ้นณขณะนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับสำหรับราคาเสื้อผ้าชุดนักเรียนครับในปีนี้มีการปรับเพิ่มขึ้น10%นะครับของปีที่กับเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระเป๋ากระโปรง
อืมค่ะ ค่ะ
เสื้อนักเรียนนะครับของอนุบาลประถมโอ้ครบเลยครับทุกชั้นนะครับมีครบ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่จะต้องเพิ่มมากขึ้นเมื่อมีการเปิดเรียนมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะผู้ปกครองที่ต้องซื้อของเหล่านี้ให้กับบุตรหลาน
ใช่ครับว่าประกอบกับเรื่องนี้จริงๆด้วยคือบางโรงเรียนเนี่ยเขาออกยูนิฟอร์มเองแล้วไงนะครับทำให้ต้องไปซื้อที่โรงเรียนนะครับทำให้ร้านค้าเนี่ยก็ขายได้น้อยลงด้วย
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็เป็นวิธีทางและก็แนวทางในการที่จะช่วยผู้ปกครองประหยัดด้วยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของโอกาสที่จะต้องเลือกซื้อ
นะครับ ใช่ครับ
สำหรับการบริโภคก็เป็นโอกาสทุกท่านก็คือเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็เหมาะสมกับราคาด้วยนะคะค่ะ
ถูกต้องครับผมเอาละครับต่อไปเป็นสกู๊ปครับส่งเสริมประชาธิปไตยครับวันนี้เสนอตอนหลักประชาธิปไตยครับผม
ค่ะ ไปติดตามค่ะ
ประชาธิปไตยหน้าตาเป็นอย่างไร ประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองที่เปิดโอกาสให้ทุกคนมีสิทธิ์ต่อไปนี้เหมือนเหมือนกัน ประกอบด้วย 1. เสรีภาพ คือความเป็นอิสระ ยกตัวอย่างภายในครอบครัว ลูกมีสิทธิ์ที่จะทำหรือพูดสิ่งต่างๆ อย่างมีเหตุผลและสร้างสรรค์ได้ โดยไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น 2. เสมอภาค คือความเท่าเทียมกันในครอบครัวเดียวกัน ไม่ว่าพี่หรือน้องต่างก็มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์หรือแก้ไขปัญหาได้เหมือนกัน 3. ภราดรภาพ คือ ความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สภาพแวดล้อมแบบนี้ เอื้อให้มีการใช้เสรีภาพและความเสมอภาคได้อย่างเต็มที่
ค่ะก็มาถึงเรื่องของข่าวที่น่าสลดนะคุณธนาเรื่องของโลมาหลังโหนกนะคะที่ได้ตายไป1ตัวถือว่าเป็นตัวที่5แล้วนะคะในรอบ 4 เดือนนี้นะคะไปติดตามค่ะ
ครับ 4 เดือน
ค่ะที่มูลนิธิอันดามันตำบลควนปริงอำเภอเมืองตรังนะคะเจ้าหน้าที่มูลนิธิอันดามันก็ได้นำซากโลมาหลังโหนกเพศเมียอายุ4ปีนะคะมีความยาว167เซนติเมตรรอบลำตัว87เซนติเมตรค่ะมีน้ำหนัก70กิโลกรัมนะคะซึ่งถูกพบโดยนายสมบูรณ์เกษาชาวประมงพื้นบ้านนะคะอยู่บ้านเลขที่ 37/2 หมู่ 2 ตำบลตะเสะอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังนะคะขณะที่ออกไปวางอวนปูบริเวณทางทิศเหนือของเกาะเหลาเหลียงนะคะซึ่งเป็นเขตรอยต่อของอำเภอกันตังและก็อำเภอปะเหลียนและก็จากการตรวจสอบซากบริเวณลำตัวของโลมาหลังโหนกตัวนี้นะคะ
ครับผม
พบว่าบริเวณปลายหางมีบาดแผลค่ะซึ่งเกิดมาจากการติดอวนประมงผิดกฎหมายและก็ที่บริเวณปากคุณธนาคะมีคราบเลือดติดอยู่ด้วยค่ะเบื้องต้นนะคะทางมูลนิธิอันดามันก็ได้นำศพโลมาหลังโหนกส่งไปผ่าพิสูจน์เพื่อหาสาเหตุการตายอย่างแท้จริงนะคะที่ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่6ที่จังหวัดภูเก็ตต่อไปค่ะ
ครับผม ก็เรียกว่าเรื่องของอวนนะส่วนใหญ่นะครับก็เป็นตัวที่5ในรอบ4เดือนนะครับตั้งแต่ปี
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ใช่เฉพาะโลมาหลังโหนกนะคุณธนามีเรื่องของพยูนด้วยซึ่งจริงๆแล้วเป็นสัตว์อนุรักษ์นะคะซึ่งจริงๆ
2556 พยูน หลายตัวนะถ้ารวมกันตอนนี้คุณชน
ใช่ค่ะ มีคนที่เขาพยายามช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันเป็นกระแสกระบอกเสียงข่าวใช่ไหมคะแต่ก็ยังมีบางคนที่อาจจะลอบวางอวนผิดกฎหมายซึ่งอันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือมากกว่าค่ะเพราะว่าจะใช้
ครับ ครับ ใช่ครับ
กฎหมายบังคับก็อาจจะมีผลกระทบต่อปากท้องอีกนะคะขอความร่วมมือนะคะ
ใช่ครับผม ครับผมต่อไปเป็นสกู๊ปครับ
ค่ะ
สืบสานความดีนะครับด้วยวิถีคุณธรรมวันนี้เสนอตอนอนุรักษ์ขนมไทยครับผม
จากประสบการณ์ครั้งวัยเด็กของครูจันทิรา นวทิตพานิชที่จบการศึกษาจากโรงเรียนการช่างสตรีพระนครใต้ โรงเรียนสอนการเรือนสตรีแห่งแรกในสมัยรัชกาลที่ 5 จนมีโอกาสเข้าช่วยงานผู้ใหญ่ในรั้วในวังทำขนมโบราณทำให้เกิดความรักและชื่นชอบในรสชาติขนมไทยเป็นชีวิตจิตใจ อยากส่งเสริมและอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้รู้จักและเห็นคุณค่าของขนมไทยดังปณิธานว่า ขนมไทยมิใช่ของผู้ใดผู้หนึ่ง ขนมไทยเป็นของคนไทยทั้งประเทศ การถ่ายทอดวิชาความรู้การทำขนมไทยจึงเกิดขึ้นในโครงการอนุรักษ์ขนมไทยที่เริ่มมาตั้งแต่ปี 2529 จนปัจจุบันด้วยการถ่ายทอดสูตรขนมไทยที่เป็นต้นตำรับโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆแล้วค่ะจะไปทำขนมถวายพระอยู่เสมอกับผู้ใหญ่ ก็จะเห็นขนมโบราณเนี่ยมาก แล้วก็จดจำเอาไว้ พอเมื่อเราเติบโตขึ้นมาแล้วก็เรียนด้านนี้ด้วย ก็จึงนำกลับมาฟื้นฟูค่ะ เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้เห็นขนมไทยที่บรรพบุรุษทำเอาไว้แต่โบราณน่ะยังคงอยู่
ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปี ครูจันทิราได้เป็นวิทยากรพิเศษให้กับสถาบันการศึกษาหลายแห่ง และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงมีโอกาสเดินทางไปเผยแพร่ขนมไทยในหลายประเทศ ด้วยความสนใจของนานาชาติที่มีความชื่นชอบในรสชาติขนมไทย ครูจันทิรายังได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์การทำขนมไทย พร้อมกับประยุกต์ให้เข้ากับกระแสการบริโภคในสังคมปัจจุบัน อย่างเช่นขนมมัสกอต ซึ่งเป็นขนมในตำนานกาบเห่ชมเครื่องคาวหวาน บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย แม้จะมีหน้าตารูปแบบบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย แต่สิ่งที่ยังคงไว้ดังเดิมคือวัตถุดิบที่ทรงคุณค่าและมีความหมายอย่างยิ่ง จากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่นับวันจะหารับประทานได้ยาก
คุณค่าของขนมไทยครูขอให้เน้นว่า ขนมไทยเนี่ยทำจากแป้งข้าวของชาวนานะคะทำจากน้ำตาลของชาวไร่ มะพร้าวกะทิจากชาวสวน แม้กระทั่งไข่ก็ของเกษตรกร คุณค่าของขนมไทยอยู่ที่ผลิตผลของคนไทย นะคะ ถ้าหากเรามานิยมทำขนมไทยมากขึ้น รับประทานขนมไทยมากขึ้น ขายขนมไทยไปสู่ต่างประเทศมากขึ้น เศรษฐกิจภายในประเทศของชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน เกษตรกรก็จะหมุนเวียนดีขึ้นไปด้วย
ปกติเป็นคนชอบทานขนมไทยอะค่ะ แล้วก็เลยแบบว่าเธอเห็นปกติจะมีคนสอนส่วนใหญ่เขาจะสอนพวกขนมพวกเบเกอรี่ซะส่วนใหญ่อะค่ะ ซึ่งเป็นคนไม่ค่อยชอบทานเบเกอรี่ พอเห็นอาจารย์เปิดขึ้นมาเป็นแฟนเพจเนี้ยก็สนใจก็เลยติดต่อมาค่ะ
การที่เยาวชนไทยได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมประเพณีที่เชื่อมโยงกับขนมไทย นอกจากจะได้รู้ถึงความหมายและคุณค่าแล้ว ยังแฝงไปด้วยความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วย นั่นคือสิ่งที่คาดหวังสูงสุดของครูจันทิรา